มันชวนมาเล่นอีกแล้ว ไปตายกันดีกว่า โอ้ย แมปอะไรวะ ระเบิด เจอระเบิดตูด โอ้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  the fuck อ้าวว้าวยอดเลยเพื่อน ขอบคุณ thank you กิวกิว พ่อ ไปฆ่าเลย ผมจะตามคุณไปทุกที่ ถ้าคุณโหดพอนะ Where are you now? I เกลียดมึงจัง ไปทำไมขอฆ่ามึงหน่อยไม่ได้หรอ พ่ออะ หัวร้อน หัวร้อน ให้กูฆ่าบ้าง หัวร้อน หัวร้อน โอ้ยตกไอ้สัส โอ้โหโอ้ยดอก Why you kill me? ไปดูเพื่อนผมดีกว่า อ้าวอยู่ไหนอะนี่เพื่อนผมนะ อ้าวไอ้ดอก เพื่อนผมเข้า3 ตาย 0ผมไก่นะผมไก่เหมือนเดิม ไป ไปไหนไปดีไหมเนี่ย โอ้โห เพื่อนกู พ่อมึงอะ อ้าวอีดอก easy ทำไมมันถึง easy ล่ะ เพราะเพื่อนผมโหดไงล่ะ go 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 ครับผม จัดไป โอเค โอ้โห น่าจะนานนะ เดี๋ยวกดจอแบบ บักที่อะไรเนี่ย หายละ ลุย Let's kill <coughs> จะตายกันทำไมรู้ไหมกูไก่ ฟันแม่งเลย <coughs> เพื่อนกูตายยัง โอ้ยังไม่ตายว่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้นะ กูแพ้ตลอดเลย เสียใจดอก Let's kill it. เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทะลุกำแพง อันน่ะอ้าวตาย อันน่ะตายงั้นนะอันติเมตอ้อ FC อันติเมต อันติเมตโหดนะ กูลงไปเสียเลือดดีกว่าไม่เสีย ไม่เสียใจ อันติเมตวะ กูไม่บุกแล้วไอ้สัตว์หัวร้อน75ไม่มี69บ้างวะ เพื่อนกูวะ เอาเพื่อนกูไปแล้ว เชียร์ที่หนึ่ง โอ้ยรอบนี้ยอมแพ้เหอะ เปิดอะไรเนี่ย เคโอ้โหโหดว่ะ อยากได้ปืนเนี่ย ผมได้ผมจะเป็นยืนเป็นไก่ให้ไก่เอาปืนนะเฮ้ย ยืนเป็นไก่ให้ขโมยปืน ยิงสิ เฮ้ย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 ฟัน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 เอา โอเค ไม่บุกดีกว่ากู ไก่ตัวจริงเรียก ผมได้เลยนะ อุ้ยโอ้โห ยิงสิครับโอ้โหตายห่าเรื่อง20ดักนะครับนะ กระโดดกระโดดโอ้กระโดดยังเท่เลยเกมเขียน โอ้โหชนะเว้ยโดนแย่งโดนลาดไปละมึง ลุยสตองพริก ทางไหนอ่ะ ตามเพื่อนนะ ผมเล่นไม่เป็นโอ้โหอันนก เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนไอ้ พ่อ ไอ้เหี้ยอัน อ๋อ AFK ป่ะไม่ เดี๋ยวฮะเอาตายต่อนะกูเลย จิยิงยิงหัวแตก Y U A F K Y U A F K Fuck you ปืนอะไรวะเนี่ย I want it เนี่ยเรามานั่งรอตรงนี้กันเถอะ โอ้ยเหี้ยเพื่อนกู โปใช่ไหมเนี่ย ดับอนาถไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุด อยู่ดอก อีดอกอีดอกอีดอก ดอก ดอก ดอกดอกดอก ที่สุดท้ายอะกูไม่ที่สุดท้ายเว้ย ใจใครว่าที่สุดท้าย ไอ FK นี่หว่า 1 2โอ้ยมันมาดูเพื่อนตายกันโอ้โห สอยข้าง <coughs> ขอโทษ ยอมรับแม่งเลย แฮกเกอร์แดม โอ้ย easy อ่ะ โอเค เมีย กูรีบตามเพื่อนเดี๋ยวกูตายเร็ว ใครวะโอ้ ไม่รู้จักนะ แต่มีปืนกลนะ ก็ตามไปก่อนแล้วกันนะ โอเคขอบคุณนะ โปโปนะโปโป โอ้ยใครวะ เชี่ย เพื่อนกูนี้ว่าเพื่อนที่โรงเรียนนะ มึงไปตายตัวตายตัวแทนกูเลยไป ดอกออกไม่ได้ เฮ้ยกูออกไปด้วยกูออกไปด้วยกูออกไปด้วย กูออกไม่ได้ เสียใจ Why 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 อีวดอวดอ So crazy.
<laughs> ผมไม่ใช่ความหวังที่แท้จริงหรอก ผมนะไก่ ยอมรับผมเป็นไก่ you know ไก่ <laughs> เสียใจมาก ทำไมผม เอ้า 10 เพชร เสียแล้ว 10 เพชรก็ ไอ้สัตว์เอ้ย บ๊ายบาย